อันนี้มาต่อกันตรงใบสมัครนะครับ หรือว่าใบรด1นะครับ ก็อันนี้มาสเตอร์เป็นตัวอย่างให้นะครับ เอกสารจะเป็นแบบนี้ส่วนตัวอักษรที่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินมีข้อแตกต่างกันคือ ตรงสีน้ำเงินน่ะเราสามารถเขียนได้เลยเพราะทุกคนจะเขียนเหมือนกัน นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นพวกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวอย่างก็คือ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย2563 10 กรกฎาเนี่ยเขียนได้เลยนะครับ แต่ถ้าพวกสีแดงอันนี้ต้องรอนิดนึงนะครับ อย่างตรงเนี้ยจำนวนเลข 3 หลัก เลข 3 หลักตรงนี้เดี๋ยวขอให้พวกเราเป็นเขียนเลยนะครับ ก็คือวันที่ 10 กรกฎาเลย สิ่งที่มาสเตอร์ห่วงที่สุดคือตอนนี้ถ้าเพื่อนมาสมัครใหม่ม.4 สอบเข้าใหม่อย่างเงี้ย จะก็ต้องบอกตรงๆว่า เลขลำดับเลื่อนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเลขลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าสมมติเพื่อนแบบชื่อกกกอไก่มาเพื่อนจะกลายเป็นเลขที่ 1 แทนทุกคนไปเลย แล้วคนที่อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ก็จะเลื่อนลงไป 1 1 1 1 1 ทั้งหมดเลย นะครับ ฉะนั้นอันนี้ย้ำว่าขอให้รอ วันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ ชื่อเรานามสกุลเรานะครับ เลขที่บัตรประชาชนเรา วันเดือนปีเกิด สัญชาติ เชื้อชาติ อันนี้ไม่ห่วงเนาะ ทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหา ภูมิลำเนาทหารขออนุญาตนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของบิดา ถ้าบิดาอยู่บ้านเดียวกับเราก็คือเลขที่บ้านเรานั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณพ่ออยู่คนละทะเบียนบ้านก็เคยพูดง่ายๆก็คือทะเบียนบ้านของคุณพ่อนะครับ เนาะลงชื่อขอย้ำว่าไม่ต้องเขียนนามสกุลนะครับ เด็กๆส่วนใหญ่เข้าใจว่าลงชื่อคือเขียนนามสกุลเนาะ ต่อไปตรงนี้ชื่อมาสเตอร์บุญเท่งเถระนะครับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนไม่มีปัญหาเนาะ ตรงนี้ชื่อของผู้ปกครอง นะครับ ชื่อของผู้ปกครองอายุอาชีพที่ทำงาน ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เดี๋ยวนะมันเลื่อนขึ้นทำไมเคลื่อนไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ต่อ ช่องด้านล่าง 3 ช่อง นะครับ ตรงนี้ขอใช้คำว่าช่องด้านล่าง 3 ช่องเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย นะครับ กับทางคุณครูเขา 2 ช่องนี้ยิ่งห้ามยุ่งเลยนะครับ ตรงนี้ห้ามเด็ดขาดเลย เพราะถ้าทำในเอกสารปุ๊บมีปัญหาคือเสียทันทีห้ามยุ่งนะครับ ส่วนหลักฐาน ตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรนะครับ การที่มาสเตอร์ติ๊กถูกให้ดูเนี่ยคือให้เรารู้ว่าเราจะมีเอกสารแค่เนี้ย นะครับ รูปถ่าย 1 ใบนะครับ สำเนาใบรบ1ใบ ใบรับรองแพทย์1ใบ นะครับสำหรับคนอายุเยอะๆน้อยมากนะครับ ก็คืออาจจะมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นแหละ ก็อาจจะมีใบผ่อนผันหรือใบสด9นะครับ แต่วันนี้เขาจะรู้เป็นเฉพาะบุคคลนะครับดำเด็กทั่วไปไม่มี นะครับ หรือใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลแค่นี้ครับคือทั้งหมด โอเคนะครับ ต่อไปครับ อีกแผ่นหนึ่งอันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็นี่ครับ อธิบายไว้อย่างชัดเจนนะครับ อ่านให้เอกสารก่อนเดี๋ยวผมช่วยไม่อ่านให้ฟังนะครับ อันนี้ก็คือลงชื่อนักเรียนตามนี้เลยนะครับ ลงชื่อโอ้ขอโทษนะครับ ลงชื่อนักเรียนนะครับเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงของนักเรียน นี่ชื่อผู้ปกครองนะครับเขียนไว้ละเอียดละบิดาหรือมารดา ชื่อนักเรียน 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 ชื่อนักเรียนนะครับ สุดท้ายก็คือบิดาหรือผู้ปกครองหรือมารดานะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยเนาะมีอะไรอีกไหมที่มาสเตอร์ต้องอธิบายเพิ่มเติมก็เมื่อกี้พูดไปแล้วเอกสารจะเรียงกันตามนี้นะครับ ก็คือมีใบรอบอนะครับ ใบเกรด ใบรับรองแพทย์ ใบประเมินทัศนคติมาสเตอร์เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็สด9สำหรับคนอายุเยอะนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ